ด้วยความเป็นนักวิชาการยังมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจนัก ถ้าจะพูดถึงเรื่องปรับลดหนี้อย่างเดียว
ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่ทีนี้เป็นอย่างนี้ไหมครับตะกี้อาจารย์เชนก็พูดเองว่ามันมีคำว่า
ครับ
moral hazard
ครับถูกต้อง
แปลว่าคนที่เคยเป็นหนี้แล้วโดนล้างหนี้บ่อยๆ แบบนี้ก็จะเคยละครั้งต่อไป พอฉันหนี้หมดฉันก็กู้ใหม่เดี๋ยวรัฐบาลใหม่มาก็เอา เพราะว่า ถึงแม้อาจารย์เชนบอกว่าจะเป็นมาตรการเฉพาะกิจเนี่ยแต่ว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมา ทุกรัฐบาลไม่เฉพาะของเพื่อไทยและทุกรัฐบาลก็พยายามที่จะเอาใจคนด้วยการปรับลดหนี้อะไรพวกนี้ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เมื่อไหร่เราจะหลุดจากวงจรนี้อาจารย์
ครับแน่นอนครับอาจารย์ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกผมพูดว่าทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรายได้สูงนั่นคือเป้านะฮะนั่นคือเป้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมองครั้งนี้ เป็นการมองทั้งระบบนะครับผมเลยพยายามที่จะเน้นย้ำอาจารย์เลยว่า วิสัยทัศน์นี้ เราจำเป็นต้องให้คนทั้งประเทศรู้ว่าเราจะมุ่งไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงและไม่ใช่ ใช้เวลาสัก 10-20 ปีไม่ได้ หากจะต้อง1ปีคุณต้องทำยังไงแน่นอนว่าบางอย่างมีได้ก็มีเองบางอย่างไม่มีเรียกคนเข้ามาพอเรียกคนเข้ามาปุ๊บคุณมีแนวทางในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือเปล่าหรือว่าคนคุณเนี่ยพร้อมหรือเปล่าการศึกษาเลยต้องกระเทือนการศึกษาก็ต้องขยื่นแล้วว่าโอ้วันนี้ประเทศต้องการทำแบบนี้1 2 3 4 5มหาวิทยาลัยก็จะปรับหลักสูตรเลยนะครับอาชีวะก็จะปรับหลักสูตร ไป X เข้ากับบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับที่ความจริงเรามีการทาบทามไว้เยอะเหมือนกันหลายส่วน ทำให้ เขามีทักษะ ที่พร้อมหากเราสอนไม่ได้แน่นอนบริษัทนั้นด้วยกลไก BOI อาจจะต้องมี condition ให้นะครับว่าคุณก็ต้องมาทำ Academy ด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆได้ขนานกันไปก็ต้องมีศูนย์ R&D เต็มระบบเต็มรูปแบบแล้วก็ลงทุนในส่วนนี้หน่อยนะครับเราเลยใช้คำว่ายกเครื่องนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างอ่ะมันพัวพันกันหมด
ครับผมขออนุญาตคุณจตุรงค์อีกนิดหนึ่ง
ครับ
ขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมด้วยอย่างนี้นะครับคำว่าประเทศรายได้สูงที่อาจารย์เชนพูดถึงเนี่ยก็คือคนในประเทศมีรายได้เฉลี่ยกัน อย่างน้อยๆตัวเลขมันขยับขึ้นทุกปีนะแต่ตอนนี้ประมาณ
ครับครับ
14,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี
ครับ
คิดเป็นเงินบาทก็ 4-5 แสนบาท
ครับ
ของเราวันนี้ถ้าคิดเป็นดอลลาร์ 7,200 7,000 เศษๆ
ครับ
ครึ่งทาง
ครับ
นะในยุทธศาสตร์ชาติเราบอกว่า 2580 เราจะเป็นประเทศรายได้สูง
ครับ
ซึ่งโลกก็บอกว่าไม่มีทาง
ครับ
อีกนานกว่าเราจะได้เป็น
ครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยมาบริหารเนี่ยเมื่อไหร่ประเทศไทยจะเป็นประเทศรายได้สูงคนมีรายได้เกิน
ครับ
14,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี
ครับแน่นอนครับว่าอย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือการวางรากฐานนะครับการวางรากฐานให้เป็นประเทศรายได้สูงนะครับความจริงคำเต็มผมใช้คำนี้นะผมใช้คำว่าการวางรากฐานให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูงนะครับ
ยังไม่ได้มีเป้าว่าจะไปถึงปีไหนปีไหน แค่วางรากฐานก่อน
ครับเราไม่อยากพูดในเรื่องตัวนี้ที่มันชัดเจนว่ารายได้สูงยินดีปุ๊บ4 ปีขึ้นมาเนี่ยความเป็นไปได้มีไม่สูงมากนักนะครับนอกจากว่าเราจะเจอ โชคลาภก้อนใหญ่ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนั้นน่ะ ผมมองลาภก้อนนี้คือนวัตกรรม นะครับ มีสิทธิ์นะครับผมเรียนว่าไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์นะครับ นวัตกรรมสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ทำยังไงถึงจะทำให้คนรวยเนี่ย รวยขึ้นและรวยอย่างยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นการมีนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา โดยเป็นสิ่งที่ทั้งโลกไม่มีเนี่ย อันนี้เป็นจุดพลิก จริง ๆ ผมได้พยายามพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ผมพยายามทำไมผมไม่ใช้นวัตกรรมคำว่านวัตกรรม เพราะว่าเวลาใช้คำว่านวัตกรรม ทุกอย่างก็เป็นนวัตกรรม แต่ผมพยายามจะพูดถึงคำว่า deep technology เนาะความจริงผมอยากจะใช้คำนี้นะครับ แต่ว่าคำนี้อาจจะเป็นคำที่ไม่ได้ ทำให้ทุกคนนึกออกว่ามันคืออะไรนะครับ ก็เลยใช้คำว่าวิทยาศาสตร์
และเทคโนโลยี
และเทคโนโลยี พอคนเราเนี่ย เรารู้ลึกผมยกตัวอย่างว่า ผมไปที่ประเทศจีนในเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยบ่อยนะครับ มหาวิทยาลัยจีนกับเราเนี่ยความจริงความเก่งเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย ต่างกันอย่างเดียวคือเครื่องมือ เราเห็นจีโนมเขาเห็นโมเลกุล คนละเรื่องนะฮะผมอยาก
เครื่องมือเขาละเอียดกว่าเราเยอะไฮเทคกว่าเราเยอะ
ละเอียดกว่า เพราะฉะนั้นการละเอียดกว่าของเขาเนี่ย ทำให้เขารู้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เขาสามารถผลิตบางอย่าง ไปที่ต้นตอและสาเหตุได้ชัดขึ้น เพราะฉะนั้นการลงทุนของเราเนี่ยก็คือต้องลงทุนเรื่องความรู้ ลงทุนเรื่องพื้นฐานที่ทำให้เราสามารถที่จะเจอวิทยาการใหม่ๆ ครั้งแรกเรื่องนี้เจอที่ประเทศไทย สิ่งนี้จะทำให้เรามาเจอปรากฏการณ์บางอย่าง และวันนี้ครับวันนี้ถ้าเราขายแค่ในคนไทยนะ60 ล้านคน ขาย Southeast Asia เนี่ย600 ผมมีเพื่อนบ้านเป็นอินเดียนะฮะอีก 1,400 ผมมีจีนอยู่ข้างบนนะฮะผมมีอินโดนีเซียนะฮะถ้ามองเรื่อง
1,400 1,400
Market และไม่ได้มองว่า Market นี้อยู่ในประเทศไทยเป็นไปได้ มีอีกนิดนึงคือ วันนี้ถ้าเรามองนะครับเรื่องนี้ผมพูดแล้วผมจะมีความสุขมากนะคือสิ่งสำคัญที่สุดคือ เรื่องของตลาดนะเรื่องของเงินทุนที่จะเข้ามานะ เราพูดก้อนนี้ ก่อนจะไปเรื่องเงินทุนนะผมมองเรื่อง กลับมานักเรียนนิดนึง พอเราพูดเรื่องนี้เรื่องเทคโนโลยีต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาคนเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เด็กไทยอะครับ ปัจจุบันเรียนจบในไทยนะฮะ
ครับ
ทำงานที่ไหนครับ
ประเทศไทย
ทำงานประเทศไทยครับ เด็กจบสิงคโปร์เนี่ยทำงานทั่วโลก
ครับ
เด็กจบฮ่องกงทำงานทั่วโลก จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ วันนี้ถ้าเราบอกว่าเขาต้องขายของไปได้ทั่วประเทศเนี่ยเขามีเพื่อนไหม เด็กสิงคโปร์ในห้องเรียนหนึ่งของเขา มีเพื่อนทุกประเทศอยู่ข้างใน
ครับ
วันที่เขาเรียนจบเขารู้จักตลาด เขาไม่ได้มีเส้น แต่เขารู้จักคนที่นั่น โอกาสแบบนี้ฮะ ทำไม่ยากทำไม่ยาก ถ้าเราเริ่มต้นเนี่ย เราจะมองเห็นแล้วว่า ถ้าเราตั้งเป้าขึ้นมา ประเทศเปลี่ยนได้ไหม ถ้าเราอยากทำให้เกิดอย่างนี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของเม็ดเงิน บางทีเราจะมองเม็ดเงินว่า เราต้องกู้แบงค์นะครับ อาจารย์เกษมสันต์ลองดูว่าซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยความจริงเงินไม่ได้มาจากแบงก์เยอะนะ มาจาก VC นะครับมาจาก Venture Capital ก็คือไม่ใช่ธนาคารแหละ แต่เป็นหน่วยงานที่
มาลงทุนกัน
ลงทุนน่ะ